คือตอนนี้ทางอบจ.เนี่ยเราตั้งศูนย์อยู่ที่อบจ.อยู่แล้วนะครับเราตั้งมาหลายวันแล้วล่ะเยอะแล้วแต่ตอนนี้เนื่องจากมันปิด ถูกไหมมันปิดต่อเนื่องหลายวันตอนนี้ผมมองว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาจะเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยออกไปจังหวัดไหนเพื่อความมั่นใจ ตอนนี้มาตรวจอย่างวันหนึ่งเนี่ยเกือบ 2,000 คน นะครับแต่เราก็ได้ทำเราทำได้แค่นี้ในหน้าที่ของอบจ.ถูกไหมฮะคือเราต้องหนึ่งเราดูแลความปลอดภัยในช่วงสงครามโควิดครั้งนี้ให้พี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีเราถึงได้ จัดหาไอ้ Rapid Test เนี่ยนะที่ดีที่สุดนะครับก็ตรวจได้ผลเร็วนะครับแล้วความแม่นยำอยู่ที่ 98.6 นะครับแต่ถ้าขณะเดียวกันพอตรวจเป็นลบเราออกบัตรให้ นะครับออกว่าวันนี้คุณตรวจลบนะแต่ไม่ใช่พรุ่งนี้คุณจะไม่ติดนะ วันนี้คุณจะไม่มีเชื้อแต่ ถ้าเกิดพรุ่งนี้คุณไม่ระวังตัวมันก็อาจจะติดได้งั้นท่านที่มาตรวจที่ปทุมที่อบจ.เนี่ยโอเคล่ะนะครับท่านตรวจแล้วท่านเป็นลบท่านก็ต้องระมัดระวัง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วส่วนที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดถ้ากลับมาหรือไงมาก็มาตรวจได้ผมบอกนะว่าอบจ.เราไม่มีวันหยุดนะในภาวะสงครามอย่างเงี้ย นะครับผมถือว่าเป็นสงครามโควิดสงครามกับไวรัสที่เรามองไม่เห็น ถ้าเราไม่ทำ นะตอนนี้ก็ไม่เห็นมีใครทำแล้วยิ่งผมไม่เข้าใจทำไมตอนนี้ ทางโรงพยาบาลเอกชนทั้งหมดไม่รับตรวจแล้ว นะครับตามที่เป็นข่าวดูจากไลน์นะข่าวมาไม่รับตรวจแล้ว แล้วก็มันมีกฎออกมาอีก ไปตรวจที่โรงพยาบาลไหนเจอปุ๊บต้องรักษาที่โรงพยาบาลนั้นแล้วโรงพยาบาลนั้นเขาไม่มีเตียงพอล่ะแล้วคุณจะทำยังไง ไอ้กฎตัวนี้มันออกมาได้ยังไง นะอันนี้ผมบอกผมไม่เข้าใจไงว่า ไปตรวจโรงพยาบาลนั้นเอาคุณคิดค่าตรวจเขาแต่ ต้องกฎออกมาว่าต้อง รักษาที่นั่นและที่เขาไม่มีเตียงอย่างที่ปทุมเนี่ยเราก็ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยถึงขนาดที่จะเปิดโรงพยาบาลสนามอาจจะในวันพรุ่งนี้แล้ว นะเพราะนั้นจากการที่ปิดโรงพยาบาลสนามไปแล้วมันจบไปแล้วแต่วันนี้มันกลับมาระบาดหนักกว่าเก่าต้องกลับมาเปิดโรงพยาบาลสนามอีกเนี่ยผมว่ามันอยู่ในภาวะไม่ปกตินะ ก็อยากฝากทางสาธารณสุขแล้วกัน นะครับ นะฮะทางผมอบจ.เนี่ยผมทำเต็มที่อยู่แล้ว นะฮะผมนะปิดเทสเสร็จผมถ้าเกิดบวกผมส่งโรงพยาบาลสวอปต่อ นะครับอันนี้คือเราทำเต็มที่ นะฮะแต่ต่อไปนี้หน้าที่ที่จะต้องไป ดูแลคนป่วย นะครับต้องไปหารีสอร์ทที่พักสำหรับคนที่ระหว่างดูอาการ14วันอะไรงั้นผมอยากรู้เป็นหน้าที่ใคร นะหน้าที่ใครที่รับผิดชอบคุณออกมารับผิดชอบหน่อยในนาทีนี้บ้านเมืองไม่ปกติ นะครับก็ฝากผู้มีอำนาจด้วยในภาวะไม่ปกติแบบนี้ภาวะสงครามแบบนี้ เอาแม่ทัพที่ลุกรบหน่อยมาทำงาน นะฮะโอเคนะฮะอย่าเอาแต่พวกที่นั่งอยู่ในห้องทำงานมาทำงานเลยอย่างนี้ประชาชนตาย